สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้นั่งสมาธิจากเสียงที่ผมได้อัดเองโดยใช้เทคนิคของดร.โจ ดิสเพนซา นั่งสมาธิให้อยู่กับปัจจุบันขณะ เราก็มานั่งพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วให้อยู่ท่าที่สบายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งหรือท่านอนก็ได้ หาที่สงบผ่อนคลายไม่มีอะไรรบกวน แล้วปิดตา ให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้า ให้ท้องป่อง หายใจออก ยาวๆ ให้ท้องแฟบ ค่อยๆ ปล่อยวางความเครียด มีอะไรมา มีปัญหาอะไรอยู่ ให้วางมันลงครับ ค่อยๆ วางมันลง ให้ความตึงเครียดต่างๆ ค่อยๆ หมดไป ไม่เหลือความเครียดใดๆ ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ให้หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้เราจะมาจดจ่อกับร่างกายของเรานะครับ โดยเริ่มจากปลายเท้า นิ้วเท้า ตาตุ่ม และค่อยๆ เลื่อนขึ้นมาที่น่อง ที่หัวเข่า ที่ต้นขา ที่สะโพก ที่เอว ที่ท้อง ค่อยๆ เลื่อนขึ้นมาที่หน้าอก ที่ไหล่ แขน ปลายนิ้ว ที่คอ ที่ปาก ที่จมูก ที่ตา ที่หน้าผาก และศีรษะ ถ้ารู้สึกว่ายังผ่อนคลายไม่พอ ให้เอาลมหายใจเข้าช่วย ให้ลมเข้า ลมออก ผ่านความรู้สึก ไปยังส่วนที่ยังเกร็งอยู่ แล้วค่อยๆปล่อย สบาย ผ่อนคลาย ตามความรู้สึกขึ้นมาที่คอ ขึ้นไปศีรษะ ขณะที่หายใจเข้า ขณะที่หายใจเข้า ให้จินตนาการว่าเราดึงพลังงานบวกเข้ามาในร่างกายของเรา ดึงพลังงานบวกเข้ามาในร่างกายของเรา ให้เราหายใจเข้าเพื่อเอาออกซิเจนเข้ามาในร่างกายของเรา และหายใจออก ให้เอาพลังงานลบต่างๆ ความเครียด อารมณ์ไม่ดี ออกไปกับลมหายใจของเรา หายใจเข้าดึงพลังงานบวก ดึงความคิดดีๆ อารมณ์ดีๆ เข้าไปในร่างกายของเรา หายใจออก ให้ดึงพลังงานลบ ความเครียด ความวิตกกังวล ความคิดที่ไม่ดี ให้เราเอาดึงออกไปนะครับ ให้ทำแบบนี้กับร่างกาย อวัยวะทุกส่วน ตั้งแต่ปลายเท้า จนถึงศีรษะ แล้วให้ผ่อนคลาย ให้สบาย ค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับ หายใจเข้าดึงพลังงานบวก ให้เข้ามาในร่างกาย หายใจออกให้ปล่อยพลังงานลบ ความเครียด อารมณ์ไม่ดีออกไปให้หมด ให้นึกแบบนี้กับร่างกายทุกๆส่วน ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เรากำลังดึงพลังงานบวก ที่อยู่รอบๆตัว เพื่อชำระล้างพลังงานลบ ที่อยู่ภายในตัวของเราให้ออกไปให้หมดนะครับ ปล่อยออกไป ตอนนี้เราก็มารับรู้ถึงน้ำหนักของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะนั่งบนเก้าอี้ บนเบาะ หรือบนโซฟา อยู่บนเตียง หรือแม้กระทั่งนอน ให้รับรู้ถึงน้ำหนักของร่างกาย โดยรอบ โดยทั่วๆ สังเกตลมหายใจเข้า ออก แบบเป็นธรรมชาติที่สุด ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ปล่อยกับความเครียด อยู่กับปัจจุบันขณะ ความรู้สึกอยู่ที่ร่างกาย อยู่ที่การหายใจเข้า ดึงพลังงานบวกเข้ามา หายใจออก ดึงพลังงานลบออกไป ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ให้นึกถึงร่างกายแต่ละส่วน แต่ละส่วน แต่ละส่วน ทำเรื่อยๆจนไล่ขึ้นมา ถึงศีรษะ ถ้ามีความคิดใดเข้ามา ก็ให้อยู่กับลมหายใจเข้า หายใจออก รับรู้ถึงร่างกาย สบาย ผ่อนคลาย ค่อยๆรับรู้ถึงความเงียบ ความว่างเปล่า ความสงบ ในจิตใจ สำรวจกับพื้นที่ว่างเปล่า เอาพลังงานมาอยู่กับความผ่อนคลาย เอาพลังงานมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เอากลับมา เรากำลังอยู่กับการเดินทางภายในของการสำรวจ อยู่กับพื้นที่ว่างเปล่า อยู่ปัจจุบันขณะ รับรู้ พื้นที่ว่างเปล่า พลังงานดีๆ ถ้าตอนนี้เราสงบแล้ว สำรวจกับพื้นที่ว่างเปล่าเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆกลับมาอยู่ที่ร่างกาย ค่อยๆรู้สึกถึงน้ำหนัก ถึงร่างกายที่ติดกับโซฟา เก้าอี้ กับพื้น หรือนอนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ค่อยๆรู้สึกถึงร่างกาย ขยับนิ้วมือนิ้วเท้าเบาๆ กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ในโลกสามมิติ แต่ข้างในยังเงียบสงบ ต่อจากนี้ ขอให้เราลืมตานะครับ